นี่เรากำลัง เดินทางไป ชมพระอาทิตย์ตก ยามเย็นที่ สะโง้เชียงแสน อยากจะไป กินลมชมวิวที่นู่นนะ วิวท้องฟ้าเป็นใจวันนี้วิวท้องฟ้าเป็นใจ นี่นะฮะเรามาถึงแล้ว ย้อนแสงนิดนึง
ไม่ได้เลย
น้องป้าอยู่ไหนอ่ะ โทรศัพท์ป้าอยู่ไหน นี่นะฮะ เรากำลังจะไปจุดชมวิวของดอยสะโง้นะฮะ นี่ฮะเรามาถึงแล้ว เรามาถึงที่นี่ช่วงประมาณสัก3 โมงกว่าถึง4 โมงนะ แล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้นั่ง คุยกับ เพื่อน สักพักหนึ่งแล้วแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตก เป็นบรรยากาศที่โคตรแบบโคตรสวยเลย เดี๋ยวจะลองเดินถ่าย บรรยากาศโดยรอบ ให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ว่า มันสวยแค่ไหน นะแล้วก็บรรยากาศดียังไง ไปดูกันนะครับ เนี่ยฮะ สวยไหมฮะ นี่